สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด IT Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการปิดเสียงในส่วนของเสียงแจ้งเตือนเมื่อมีข้อความแชท Messenger เข้ามากันนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Messenger ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบในการส่งเสียงก่อนนะครับ ก็จะมีเสียงประมาณนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปตั้งค่ากันได้เลยครับ ก็ให้เราเข้ามาส่วนของหน้าแชทหน้าแรกนะครับ ก็หน้าประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ไปที่ส่วนของขีด3ขีดกันนะครับ ด้านบนซ้ายมือกันนะครับ หลังจากนั้นจะมีส่วนของ Pop up นะครับ เปิดมาจากทางด้านซ้ายกันนะครับ ก็ให้เราคลิกไปที่ส่วนของ สัญลักษณ์นะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองด้านบนขวามือกันนะครับ คลิกกันเลยครับ หลังจากนั้นเราจะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราเลื่อนไปในส่วนของตรงกลางๆนะครับ หลังจากที่เราเลื่อนมาในส่วนของกลางๆแล้วก็ให้ทำการเลือกการแจ้งเตือนและเสียงกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วเราจะเข้ามาในส่วนของหน้าการแจ้งเตือนและเสียงกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูที่เขียนว่า ปรับแต่งการแจ้งเตือนกันลดครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะเข้ามาในส่วนของหน้าการปรับการแจ้งเตือนกันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้า การแจ้งเตือนแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของ เมนูที่เขียนว่าเสียงกันได้เลยนะครับ ที่อยู่ทางด้านล่างนะครับ แล้วก็คลิกเสียงนะครับ หลังจากนั้นเราจะเข้ามาในส่วนของหน้าเสียงกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าเสียงกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าไม่มีกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไป ทดสอบในส่วนของการส่งข้อความกันอีกรอบนะครับ โอเค หลังจากที่เราทดสอบส่งข้อความแล้วก็จะไม่ได้ยินเสียงกันแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปหน้าวิธีการ ปิดเสียงแจ้งเตือนกรณีมีแชท Messenger เข้ามากันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ